สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายหม่ำ Channel ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเที่ยงๆนะคะ ตอนนี้พ่อนอนกลางวันนะคะ ดูนะคะ วิ่งไปเลยนะคะ ออกมาวิ่งไปหาพ่อเลยนะคะ ที่นอนหนูพ่อที่นอนหนู พ่อกี้นอนกลางวันนะคะ
อะไรเยอะคนจะนอนจะมาตีอะไรอยู่นี่โอ้ยดูสิดูสิ โอ้ยอะไรอยู่นี่ฮะคนจะนอนจะมาดูโกรธ เราขโมยที่นอนเขา ดู ดู ดู
<laughs>
ไปเลยไปเลย
มาดูนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะโกรธแรงนะคะโกรธแรงพ่อนอนที่นอนหนู ดูนะคะดูนะคะ
โมโหแรงโมโหนะ
นี่โกรธอย่างแรงเลยนะคะแม่ๆค่ะ เว้ยมาเตะพ่อเตะพ่อด้วยนะคะ
ดูตัวด้วย ดู ดูเตะ
นี่พ่อกี้มาขโมยที่นอนนะคะแม่ๆค่ะพ่อกี้นอน
ดู ดู ไม่พอใจพอมาแย่งที่นอนดู
กลางวันนะคะ
ดู มานี่
นี่วิ่งมานอนแล้วนะคะ
นอนเลยนอนตรงนี้แหละนอนนี่กับพ่อแหละ นอนนี่แหละนอนนี่แหละ นอนนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยนอนสบายโอ้ยนุ่ม นุ่มนุ่ม
นะคะนอนด้วยกันแล้วนะคะ <laughs> ไปบุญ โอ้โอ้โอ้สุดตะ
มันอบายมันอบายซะเหลือเกินตอนนี้มันอบายใจซะเหลือเกิน แล้วลูกสาวพ่อ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แว่นแต่แล้วนะคะ
โอ้ยดูทำดิ
<laughs> สนุกมากเลยนอนกลางวันกับพ่อกี้นะคะ ได้หมอนแล้วพ่อได้หมอนแล้ว
ทำลายหมอนเลยทีนี้
เอาหมอนไปแล้ว เอามาให้พ่อแล้วลูกแล้ว
หมอนมาพ่อแล้วหมอนมาคืนแล้ว ตอนนี้ดูไปแล้วโดด ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยดูนะคะ มาลูกเอามานี่เอามานี่เร็ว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 
หายหมอนเลยทีนี้
ไปแล้วนะคะแม่แม่คะดูเตะหมอนแล้วนะ นี่ตอนนี้แม่เหมยก็วิ่งไปช่วยลูกนะคะลูกวิ่งไปไกล ดูลูกสาวนะคะลูกสาวนอนนะคะ เต็มที่เลยแม่เหมยอยู่ไม่ได้เลยนะคะเห็นลูกดื้อวิ่งออกมาเลยนะคะ มาช่วยพ่อกี้อีกแค่อีกแรงนึงนะคะ นี่ดื้อมากเลย ลง <laughs> ไปวุ้นเล่นอะไรไม่พอดึงออกแล้วพ่อ <laughs> ดึงอันที่ไฟออกแล้วนะ นี่นี่โอ้ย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 
โอ้ย โอ้ยเตะด้วยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโมโหแรงโอ้ยโมโหแรงโอ้ยนอนทับกันเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่เด็กน้อยของเรามีความสุขซะเหลือเกินนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยมา โอ้ยมา
วิ่งเหนื่อยนะ ตะของเรานะคะตอนนี้ก็ที่นอนก็แตกแล้วนะคะ ลมออกแล้วนะคะ ดูตุตะของเราแล้วค่ะเล่น ตุตะ โอ้วิ่งนะคะวิ่งออกกำลังกาย ดูสภาพที่นอนตอนนี้นะคะ ลมออกแล้วนะคะแม่ๆคะแตกอีกแล้วนะคะ แตกอีกแล้ว ตุตะมาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับดูครับตอนนี้ใบบุญของเราออกมาข้างนอกแล้ว มาเจอพ่อเล่นที่นอนโกรธโมโหมากครับโมโหมาก ขาดที่นอนวิ่งแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับอยู่ตรงนี้ครับ เล่นอยู่ตรงนี้ครับใบบุญของเรา หาทางจะเอากลับบ้านด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่ FC ทุกท่านครับเราดูเด็กขโมยอ้อยครับพี่น้องครับวันนี้ ดูครับ ขับอ้อยได้วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งขโมยอ้อยไปให้แม่เหมยครับดูครับกลัวคนจับได้พี่น้องจับได้อ้อยหนึ่งท่อนจะไปไหนจะเอาไปไหน ขโมยอ้อยพี่น้องเด็กขโมยอ้อยวันนี้ วันก่อนขโมยฟักทองวันนี้มาขโมยอ้อยครับวันนี้ ดูครับดูครับ ออกมาข้างนอกได้มาทำอะไร มาขโมยอ้อยไปไหนมาขโมยอ้อยไปไหน ดูครับ พี่น้องเราจับโจรได้แล้วครับพี่น้องตอนนี้จับขี้ขโมยได้แล้ว จับขี้ขโมยได้แล้วพี่น้องตอนนี้ เนี่ยครับพี่น้อง วิ่งกำลังขโมยครับพี่น้องครับตอนนี้ กำลังขโมยครับตอนนี้ครับ พี่น้อง มาช่วยกันดูครับ เด็กคนนี้ นะครับหลังจากขโมยอ้อยแล้วมาทำอะไรครับมาหาอะไรให้แม่เหมย นะครับเด็กซนของเรา มาปลุกใคร โอ้มาหาเพื่อนเล่นมาหา นะครับหลังจากออกมาขโมยอ้อยแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ มาหาอะไรให้แม่เหมยครับแม่เหมยก็ออกไปทางนู้นครับแม่เหมยก็ไปยืนทานสับปะรดอยู่นู่นครับ แม่เหมยก็ออกไปฝั่งนู้น <laughs> อ้าวต่างคนต่างหนีเที่ยวเลยทีเนี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูใบบุญสิมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่คือความน่ารักความสุขสนของใบบุญครับจะอยู่ประมาณนี้ครับ โอ้ยจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนลูก โอ้ยโอ้ยจะไปไหน มาหาเพื่อนเล่นนะครับนี่ครับมาเนี่ยไม่ใช่อะไรครับมาหาเพื่อนเล่น เดินสำรวจพื้นที่ครับ ขึ้นบ้านไปไหนใบบุญ โอ้ย เรียกหาพี่เอิร์ธไปไหน เดินหาเพื่อนนะครับหาเพื่อน นี่ครับสำรวจพื้นที่อยู่แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดินเลาะไปทั่วครับ ไปเจอรถเข็นแล้วเจอของเล่นแล้วทีเนี้ย
<laughs>
ให้บุญนอนก่อนให้บุญนอนก่อน
เหลือแล้ว เอิร์ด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  รู้เตะนะคะเตะ
ไปบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
มันไม่ใช่ฟุตบอลนั่นน่ะ เอาไปนอนในบ้านนะ <laughs> ก็จะเอาที่นอนไปนอนในบ้านนะคะ
จะเอาที่นอนไปบ้าน จะเอาที่นอนไปไว้นอนกลางคืน เข้าบ้านโอ้โหที่นอน
โอ้ที่นอนนี้นุ่มสนุกมากเลยจะเอากลับบ้านแล้วนะคะ
ไปดีกว่า ดูสิดูสิโอ้โอ้โอ้ไม่ยอมไม่ยอมโอ้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้ออกจากที่นอนเลย
ผลักพ่อผลักพ่อออกจากที่นอนเลยนะคะ
โอ้ไม่ให้นอนไม่ให้นอนหวงหวงมากที่นอนนี่ชอบมากหวงมาก โอ้ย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  โอ้ยหวงหวง โอ้
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเข้าไปใกล้ก็จะห่วงที่นอนนะคะ
นอนด้วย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 โอ้ไม่ให้นอนโอ้ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ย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 
ยกดูดิยก
นี่
หนีแล้วเอาไปแล้วเอาไปเก็บแล้วเออแม่
อันนี้เราหนีก่อนนี่เราหนีโอ้ยไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมของหนู เอ๊ะ
นี่แม่ถ่ายก่อนลูกแป๊บนึง
เฮ้ย